ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยากจะมาบอกเรื่อง เพื่อนๆคนใดที่อยากจะ เฮ็ด หรืออยากทำไอ้ นาคขอพร หรือว่านาคบริวารนะคะ เอาไว้ถ้าไปไหว้ ปู่พญานาคนะคะ ปู่ศรีสุทโธ อันนี้ก็ เฮ็ดเองกัน อยู่บ้านนะคะ น่าจะ อุปกรณ์หลักๆมันก็จะมี ริบบิ้นนะจ๊ะ ริบบิ้นหลากสีนะคะ สีเขียวเนี่ยก็เราจะเน้นเป็นลำโต สีเขียว สีแดงเนี่ยเป็น หงอนหรือว่าลิ้นนะคะ ส่วนสีอื่นก็แล้วแต่เราจะชอบนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีลูกสเตปเปิล โตของสเตปเปิล ลวด แล้วก็ กรรไกรตัดลวด ไม้บรรทัด นะคะไม้บรรทัด เพื่อเราอาจจะ ได้ตัดขนาดที่ พอดีกับที่เราต้องการเราก็สามารถวัดได้ แล้วก็ กรรไกรนะคะกรรไกร ลวดนี่ก็คือ เราจะใส่ตอนเวลา เรา พับอันนี้ยาวแล้วคันเราบ่ใส่ลวด ไอ้ โตของพญานาค นี่ก็สิแบบอ่อนนะคะอ่อนสิบ่แข็งฉะนั้นเราก็เลยต้องใส่ลวด เข้าไปนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดไปแล้วหลายตัวพอสมควรนะ <laughs> สีเขียว องค์สีเขียวแล้วก็พอเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดองค์สีเหลืองนำนะคะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่นี่ก็คือองค์สีชมพูนะคะ องค์สีชมพู อันนี้เราก็สิตัดหลายขนาดแล้วแต่ที่เราจะใส่นะคะ ขนาดลำโตเนี่ยก็สิยาวแน่จังซี้ยาว ริบเราก็ตัดริบบิ้นยาวแน่แต่ช่วงเราสิเฮ็ดไอ้ปาก เฮ็ดปากหยังเราก็บ่ต้องตัดยาวค่ะประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ นี่ค่ะก็สิพับเป็นแบบนี้ พับแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ เอาสีแดงมาขอบอีกแบบให้ได้แบบนี้จ้ะ ได้แบบนี้ ต่อเราก็จะเอาสีเขียวมาใส่ อีกชั้นหนึ่ง พอเข้าใจนะคะ ตอนนี้เราก็อาจจะบอกกันแบบคร่าวๆไปก่อนถ้าผู้ใดที่พอเฮ็ดได้ก็ ที่เห็นอุปกรณ์หรือเห็นเนี่ยก็จะเฮ็ดได้เลยนะคะ คนที่มีใจมักใจชอบที่จะเฮ็ดค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้เป็นปากนะคะเป็นส่วนปากส่วนปากก็คือตรงนี้นะคะตรงนี้ อันนี้จะเป็นงอน เหมือนกับงอนท่าน ก็จะ ใส่สีเขียวประมาณ4 กีบแล้วก็จะเอาปากใส่ค่ะ เวลาตาเพิ่นก็จะเอานี่ค่ะเข็มหมุดสีแดงใส่ในตา แล้วเราก็ใส่ประดับสวยงาม ส่วนปากนี่ก็คือพอเราเฮ็ดแบบนี้แล้วแล้วก็เอาสีแดงใส่รอบนึง สีเขียวใส่อีกรอบนึง เสร็จแล้วก็เราก็เฮ็ดสองอันเฮ็ดคือกันใส่สองอันแล้วประกบกันใส่ ประกบกันให้ได้แบบนี้ได้จ้ะ เราจะเวลาเราติดสเตปเปิลเนี่ย คันอัน ริบบิ้นหนาเราก็ใส่ แม็กใหญ่นะคะแม็กใหญ่นี่เพื่อจะหนีบมันจังสิอยู่ การหนีบเราก็หนีบให้ได้เนี่ยต่างระดับ สูงอันนึงต่ำอันนึงแล้วหนีบ เข้าหากัน เพื่อจะเอามาเฮ็ดเป็นปากของนาคขอพรนะคะ นี่ค่ะลักษณะนี้นี่ นะคะ จะสูงอันนึงต่ำอันนึงแล้วก็เสียบลงค่ะ ก็จะไปเสียบลงโฟมแล้วก็ในพานนะคะ ประดับ ด้วยเพชรพลอยของเพิ่นนั่นแหละเนาะ สวยงามค่ะ ค่ะอันนี้ บอกอุปกรณ์หรือวิธีเฮ็ด ปากของพญานาคขาวๆนะคะ ส่วน นี่ค่ะ ตัวจะไปประกอบกับอีกเที่ยนึงนะคะตอนนี้ก็คือนี่ค่ะถ้าใครสนใจอยากจะเฮ็ด เพื่อจะเอาไปถวายปู่ ปู่ศรีสุโธเสร็จแล้วก็เอา เฮาก็ลากลับขึ้นมาบ้านมาบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ตัวเฮาและครอบครัวเฮาเนาะจ้ะ เฮ็ดกันง่ายๆ ค่ะ ถ้าคนที่มีใจรักละจะเป็นไปเลยนะคะจะเฮ็ดไปได้เลยค่ะ โดยคือจัง ดิฉันเองนี่ค่ะตอนแรกก็บ่เป็นค่ะไปเบิ่งแม่เฮ็ด เบิ่งแม่เฮ็ดเสร็จแล้วเพิ่นก็สิบอกแน่แล้วก็เฮ็ดก็ซอยเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นนะจ๊ะ เฮ็ดหลายตัวค่ะหลายหลายอัน หลายสี จ้าสนใจอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า บ่ยากเกินความสามารถของเราดอกค่ะถ้าเราจะ สนใจที่อยากจะเฮ็ดนะคะ ขอบคุณค่ะที่เขามาเบิ่งเขามาชมค่ะ อาจจะ บ่เก่งในการเว้าปานใดเพราะว่าก็หัด เฮ็ด YouTube ใหม่ค่ะบางคลิปก็อาจจะเว้าลาวบางคลิปก็อาจจะเว้าไทยนะคะ แล้วแต่ อาจจะไปเล่นนำหมู่คนไทยก็อาจจะเว้าไทยนำเขาแล้วก็คลิปก็เลยเป็นไทยนะ ถ้าเป็นส่วนตัวเองก็คือเป็นคนอุดรธานีจะเว้า อีสานนะจ๊ะ ขอบคุณเด้อจ้า